อืม Mushi move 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 Okay, stay here. Mushi, no, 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 no.
No.
Hey, you can't. No. Mushi, don't play with the camera.
That is done with what?
นี่นะคะก็ เดี๋ยวต่อไปก็ เรามาทำ ปลานะคะ ก็เมื่อวานนะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนของคุณสามีเนี่ยค่ะเขา ได้ปลามานะคะ แล้วเขาก็ เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาได้ปลามาส่วนมากเขาก็จะเอามาให้นะคะ เพราะว่าเขาชอบตกปลานะคะ แต่เป็น คนชอบตกปลาแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ว่าชอบกินมากเท่าไหร่นะคะ ก็เขาให้มานะคะ เป็นสองเป็นสองตัวนะคะ อันนี้เป็นปลา snapper นะคะ ปลา snapper เนี่ยเป็นปลาที่แบบว่าที่ฮิตมากๆเลยนะคะ คนจะชอบกินมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะแพงด้วยนะคะ ราคาใกล้เคียงกับปลาแซลมอนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น อ่าปลา snapper นะคะ ก็คล้ายๆคิดว่านะคะ เดาเอานะคะว่าน่าจะคล้ายๆกับปลากระพงบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปลา snapper นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นปลา คาฮาวายนะคะ คาวายก็เหมือนเป็นชื่อของที่คนเมารีเรียกอะค่ะ ก็ที่นิวซีแลนด์ก็จะเรียกว่าปลาคาฮาวาย แต่ว่าไม่รู้ว่า ชื่อภาษาอังกฤษเป็นอะไรนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกแต่ปลาคาฮาวาย ก็ สำหรับปลาคาวายเนี่ย เนื้อข้างในอ่ะจะ คล้ายๆกับปลาทูนะคะ แต่ว่าทรงมันจะออกเป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าข้างในจะคล้ายกับปลาทู แต่ว่าเนี้ยเนื้อข้างในจะคล้ายๆกับปลากระพง แล้วก็ เขา เขาว่ากันว่านะคะ ก็คือว่าเป็นปลาที่แบบที่อร่อยที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะคะ แต่ว่าสำหรับปูเองเนี่ยเอ่อคิดว่าไม่ใช่นะคะ <laughs> ปลาอย่างอื่นอ่ะก็อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่ชนิดของปลานะคะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบไม่ขอดเกล็ดนะคะ เพราะว่า จะแล่นะคะ แล่เอาแต่เนื้อ ตัดตรงนี้เลยค่ะ ซึ่ง แต่ปูจะเก็บหัวเอาไว้นะคะ เพราะว่าจะเก็บเอาไว้ต้มยำ ต้มยำอร่อยมากๆเลยค่ะ หัวปลาเนี่ยค่ะ เนื้อจะเยอะ นี่นะคะ หัวก็จะมีแต่เนื้อค่ะ เนื้อเยอะค่ะ ต้มยำอร่อย สำหรับการแล่ปลาเนี่ยปูบอกเลยนะคะ ว่าปูไม่ค่อยถนัด เอาแบบเป็นว่าแล่ แล่ตามใจฉันแล้วกันเนาะ เขาแล่อะไรก่อน โอเคได้อยู่ค่ะได้อยู่ เนี่ยนะคะทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะ ทำเป็น fillet แบบ ที่เขาทำกันแบบที่เนี่ยนะคะ แบบฝรั่งนะคะ แต่คิดไปคิดมานะคะ เปลี่ยนใจค่ะ ก็เอาหนังไว้นะคะ ก็เลยต้องมาขอดเกล็ดทีหลังนะคะ ก็ทำให้ยากไปอีกแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เอาหนังไว้ เอาหนังไว้แบบนี้เพราะว่า เผื่อเดี๋ยวคิดว่าจะเอามาทำเป็นเมนูไทยๆอะค่ะ แบบผัดชาหรือว่าผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเป็นแล่เนื้อแล้วก็เอาหนังไว้แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่นิวซีแลนด์ทำอะค่ะ เขาก็จะแล่แต่เนื้อนะคะ แล้วก็เอาหนังออกด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาพวก เนี่ยค่ะ ก้างตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ก้างตรงกลางออกด้วยนะคะ แต่ว่า จะทำเป็นแบบไทยๆนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ก็ได้สองอันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวทำเป็น ตัวนี้ นะคะ คาไวนะคะ อุ้ย เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในมันก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆปลาทูตรงนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อถ้าเกิดว่าสุกแล้วมันจะแน่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยจะคล้ายๆปลาทูนะคะ ตัวนี้มีไข่ด้วย เดี๋ยวปูก็จะแล่นะคะ แล่เป็นเนื้อออกมา แล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้ทำเมนูอะไรนี่ปูยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะทำเป็น สลัดปลาดิบนะคะ ให้เจ้าของปลาเขาไป สำหรับเนื้อปลาที่แล่เสร็จแล้วนะคะ ปูก็จะเอาใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าก็ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไรดีเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าปูจะทำเมนูอะไรนะคะ ก็ตกลงว่านะคะ ปูจะทำเป็น fish and chips นะคะสำหรับปลาที่ได้มานะคะ ก็คุณพ่อบ้านเขาอยากกิน fish and chips นะคะ ก็คือเป็นปลาทอดเนี่ยแหละค่ะ ปลาทอดชุบแป้งทอด แล้วก็ กินกับเฟรนช์ฟรายอะค่ะ แต่ว่าคนที่นี่เขาจะเรียกว่า chips นะคะ ก็นี่นะคะ ปูก็จะผสมแป้งใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกนะคะ แต่ว่าปูไม่มีแป้งทอดกรอบนะคะ ก็จะใช้เป็น แป้งแป้งธรรมดาค่ะ เป็นแป้ง all purpose flour ค่ะ plain หรือ plain flour นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแป้งข้าวโพดไปนะคะ ก็ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ เนี่ย แล้วก็ใส่ผงฟูอ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คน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 แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาค่ะมาชุบ แล้วก็เดี๋ยวไปทอดกันนะคะ Fish and chips นะคะ หรือว่าปลาชุบแป้งทอดเนี่ย คนที่นี่เขาก็จะนิยมกินกันมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นแบบเป็นอาหารประจำชาติอย่างหนึ่งเลย เหมือนเรากินผัดกะเพราอะค่ะ คนที่เนี่ย ถ้าเกิดว่า เขา นึกอะไรไม่ออกก็ fish and chips ไว้ก่อนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอ โอเค น้ำมัน น้ำมันใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ กลางนะคะ ไฟกลาง ค่อนไปทางร้อนนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันอมน้ำมัน นี่ไฟจะแรงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวเหลืองแล้ว ก็ fish and chips เนี่ยส่วนมากเขาก็จะซื้อกินกันค่ะ แต่ปูถ้าเกิดว่า ได้ปลามาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะจะทำทำเองทำกินเองดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะ กินเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าสามีปูเป็นคนกินเยอะนะคะ เนี่ยอย่างปลาสามชิ้นเนี่ยนะคะ ที่ปูทำเนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อเขานะคะ ถ้าเป็น snapper ด้วยเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าร้านอาหารก็ประมาณ อาจจะถึง สามสิบ ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้าน take away ธรรมดาก็อาจจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบอะค่ะ ยี่สิบ ดอลลาร์ โอเคแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเหลืองนะคะ เหลืองสวยน่ากินแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ปลาที่ได้ก็จะเนี่ยค่ะ เหลืองๆนะคะ เหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วมันก็จะกรอบนะคะ เดี๋ยวเอาผึ่งไว้ในกระชอนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เห็นแบบในร้านอ่า fish and chips เนี่ย เขาทำอ่ะ บางทีมันยังไม่ทอดยังไม่กรอบขนาดนี้เลยนะคะ บางทีใครอยากทำแล้วไม่มีแป้งทอดกรอบนะคะ ปูแนะนำว่าให้ใช้เป็นแป้งเอ่อ plain flour นะคะ หรือว่า all purpose flour ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วมันก็จะออกมากรอบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เราก็เอาผึ่งไว้ในกระชอนแบบนี้ให้น้ำมันมันสะเด็ด ระหว่างนี้เราก็มาทำ chips นะคะ คนที่นี่เรียกว่า chips นะคะ หรือว่าก็คือ French fry นั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะทุกคน fish and chip นะคะ ก็คือนี่ เป็นปลาชุบแป้งทอดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น fish and chip นะคะ ก็คือนี่ chips ก็คือ French fry นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เป็นปลาชุบแป้งทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเนี่ยค่ะ เหลืองสวยนะคะ แล้วก็จะกรอบๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้คุณพ่อบ้านเลยค่ะ เนี่ย เป็น chips มูเชย Can mommy sit here? Can mommy sit here? Nice? No, no. Oh, this one homemade one, the one I made. I try this one.
Some more now, yeah?
No, that one is mine. Mmm. Nice. Snapper, that's why.
Huh? Oh, it was that one.
No, this one snapper.
Mm. Hey.
ของปูก็ กำลังทำอยู่นะคะ แต่ว่าให้คุณพ่อบ้านเขากินไปก่อนเลย เพราะว่า fish and chips เนี่ยมันต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ก็แย่งเขากินด้วย อืม อืม แล้วต่อ
Nearly dinner.
Cooking.